สวัสดีครับ พบกับ อ.เบียร์ Teaching Study กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำคลิปเกี่ยวกับการใช้ PowerPoint ในการสร้างกราฟิก ของการทำ พื้นที่ภายในอาคารหรือ zoning นะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราทำเป็น AutoCAD เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ import เป็น พี ดี เอฟ บ้าง แต่งใน Photoshop บ้างนะแต่สุดท้ายเราก็ต้องมาจัดเพจใน PowerPoint อยู่ดี อันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งเทคนิคแล้วกันนะครับ เพื่อให้เราได้เลือกใช้ อาจารย์จะใช้วิธีการ export ออกไปเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ save เป็น JPEG นะครับ แล้วก็ import กับ ใช้ insert นะครับ ตัวนี้นะ insert นะครับ แล้วก็ picture นะครับ ตัวนี้เข้ามานะครับอ่ะดูตามรูป ตามรูปเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ อาจารย์ปิด ruler ก่อนแล้วกัน อ่ะนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้เวลาเราทำ zoning เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์เท่าที่อาจารย์เห็นเนี่ยก็เราก็ใช้เครื่องมือพวกนี้แหละนะครับ สี่เหลี่ยมวงกลมแล้วเราก็ลากแบบนี้ เนี่ยลากมันก็ง่ายใช่ไหม สมมติอันนี้เราแบ่งโซนอย่างนี้นะครับ ต่อมาเราก็แบ่งโซนแบบนี้ นะครับอ่าเราก็เปลี่ยนสี อย่างนี้นะครับตัวสี อย่างนี้ ถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดครับ วิธีไม่ผิด แต่เวลาเราทำแบบนี้ครับ มันทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ มันทำให้สีของพื้นที่ที่เราสร้างมันทับแปลนเราไปหมด บางทีทับอะไรครับ บางทีทับประตู ทับเสา จนจนมันทำให้มองตัวแปลนไม่ออกว่ากรอบขอบเขตของตัวแปลนหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะมีตัวหนึ่งนะครับออยู่ในเครื่องมือชุดนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ copy อันนี้ออกมาหนึ่งอันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะดูเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างการใช้ ตัว rectangle ธรรมดาสี่เหลี่ยมลงไปแบบนี้กับใช้ ตัวนี้ครับ Free Form Shape อ่าต่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้อาจารย์ทำให้ดูแล้วนะครับ คุณก็จะทับเสาแบบนี้ นึกออกไหมแต่ถ้าคุณใช้ Free Form Shape นะครับ ดูนะ พอกด Free Form ปุ๊บนะครับ cursor มันก็จะเปลี่ยนเป็นบวกแบบนี้ มันจะให้เราค่อยๆ จิ้มทีละจุดครับแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะ Free Form คราวนี้ถ้าเราอยากให้มัน ตั้งฉากหรือว่า ล็อกแกนเนี่ยกด shift เอาไว้ครับกด shift ค้างไว้เห็นไหม มันจะล็อกเป็นแกนแบบนี้ให้ตึ๊ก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 ทีละสี่สิบห้านะครับอ่าเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้จะกด F shift ค้างไว้แล้วล็อกแกนมาทางด้านขวาแบบนี้ปึ๊บนะครับ ปล่อยก่อนปล่อย shift ให้มันฟรีก่อนนะครับแล้วก็เอาเมาส์ขึ้นไปข้างบนกด shift อีกทีหนึ่งก็เป็นแนวตั้งเห็นไหมแล้วก็ค่อยๆเลื่อนกลับมาแบบนี้ นะครับ สมมติแบบนี้ นี่อ่า กด shift ค้างไว้ก็ได้นะครับ เหมือนเหมือนคุณทำ AutoCAD เลยนะครับคลิกทีละจุด นะครับคลิกทีละจุดแบบนี้ อ่า อันนี้ถ้าอาจารย์ทำให้ดูเร็วๆเนาะ เสร็จแล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เห็นไหมครับว่ามัน ไม่กินนะครับมันไม่กินอะไร มันไม่กินแปลนของเรา สมมติถ้ามีประตูอยู่หรือมีเสาอยู่นะครับมันก็จะไม่กินก็จะมองเห็นว่าอ๋อ เนี่ยยังมีเสาอยู่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเวลาน้องๆคนไหนที่ทำ PowerPoint แล้วจะทำเป็น zoning หรือแบ่งพื้นที่เนี่ยอาจารย์แนะนำให้ใช้ตัว Freeform นะ นะครับมันใช้งานได้ดีกว่าซึ่งไอ้เจ้า Freeform เนี่ยเอ่อสมมุติ หลายคนบอกอาจารย์ของหนูเป็นโค้งอ่ะโค้งก็ทำได้นะโค้งทำได้แต่ว่าจังหวะโค้งเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบ เนี่ยคุณกดค้างไว้ก็ได้นะ ถ้าคุณกดเมาส์ค้างไว้อ่ะ เนี่ยอาจารย์กดเมาส์ค้างไว้ เห็นไหมครับมันก็เป็น freeform ขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับถ้าใครมีโค้งคุณก็ ใช้วิธีเลือกทีอย่างนี้ก็ได้ครับตึ๊ก ตึ๊ก นะครับค่อยๆขยับไป ทีละน้อยนิดนึงเนาะ อยากให้ตั้งฉากนะครับอยากให้ตั้งฉากก็กดชิป ค้างไว้ แบบนี้ ครับไล่ไปจิ้มตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ขึ้นมานี้เสาตรงกลางเนี่ยปกติพวกคุณก็จะลากทับไปเลยคราวนี้เราก็ไม่ลากทับครับ เห็นไหม ทำได้เหมือนกันครับเนาะแล้วก็มันก็จะได้ ไม่ไปทับตัวรูปทรงอาคารนะครับทำให้ตอน present น่ะมันก็จะได้ดูชัดเจนมากขึ้นนะครับนะหวังว่า อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย อีกหนึ่งอันที่ เป็นตัวเลือกในเทคนิคการนำเสนอให้พวกเราได้ลองเลือกใช้แล้วก็ลองฝึกฝนดูนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับอย่าเอาอย่าลืมอย่าลืมลืม กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยละกันนะครับแล้วอาจารย์ก็จะพยายามทำคลิป ที่มันเป็นความรู้เกี่ยวกับ พวกเราเอาไปใช้ได้ในเรื่องของการเรียนการทำงานนะครับ ให้บ่อยๆนะแล้วก็ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ